สวัสดีค่ะ มื้อนี้นะคะสิพามากิน นี่เลยจ้า อ่าบ่ได้เฮ็ดให้เบิ่งเนาะค่ะช่วงที่เฮ็ดเนาะบ่ได้เฮ็ดให้เบิ่ง เป็นไงคะ มื้อนี้นะคะสิพามากิน หอยแมลงภู่หนึ่งราดด้วยน้ำปลาแดกคือเก่าแล้วค่ะปะทะกับตำขนมจีน เป็นไงคะยั่ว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  วิธีทำ ก็คือเก่าแล้วค่ะคือคือเคยเฮ็ดคลิปตะก้อนนั้นมานะคะเป็นอันนี้ที่บอกว่าที่น้ำ น้ำปลาแดกอะค่ะ ของไผของมันเนาะน้ำปลาแดกของไผของมันสูตรไผสูตรมันมักแบบใดก็ใส่แบบนั้นแหละค่ะคือแกงข้าวตำบักฮู้ล่ะค่ะมามาจ้ามื้อนี้สิพามากินแซ่บแซ่บ มื้อนั้นก็แซ่บแซ่บดากไปแล้วมื้อนี้ก็สิแซ่บแซ่บตูดอีกคือเก่าล่ะค่ะ มาจ้ามายั่ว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  นี่นะคะผักเราวันนี้มี นี่ค่ะ เหมือนเดิม ดุนใหญ่ๆมีแต่คนเขาบอกว่ามักอันเนี้ยนะอันสีเขียวๆเนี่ยมักอันสีเขียวๆนี่แหละดุนใหญ่ๆคนคนว่ามักกินค่ะคนอื่นเขากินคือยังว่านะคะกินมะละแต่ช่องนี้กินบ่เป็น <laughs> กินอ่าแตงกวาญี่ปุ่น กับผักคะน้าค่ะ มาเลยค่ะมากินน้ำกันจ้า แซ่บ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 ยั่ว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 แซ่บแซ่บ ลองกินตำไอ้ขนมจีนก่อนได้จ้า ทั้งกินทั้งหอนค่ะ มื้อนั้นกินไปก็จนปากบวมเลยค่ะ กินไอ้ อิหยังไปกับเมื่อวาน อืม แซ่บคือเก่าค่ะแซ่บเหมือนเดิม เพิ่มเติมคือเผ็ด อืม เผ็ดสถานสวงค่ะ หอยแมลงภู่ เขาบอกว่าเป็นหอยแมลงภู่ไอ้ สีน้ำเงิน ก็เลยสิตัวใหญ่กว่านิดนึงอะค่ะ อืม <laughs> หอยตัวใหญ่ๆ หอยตัวใหญ่ๆเลยค่ะ ลองกินมึงเด้อจ้ะกินกับผักคะน้าแซ่บ เผ็ดอยู่จ้า แต่ก็แซ่บ บ่พูดพร่ำทำเพอแล้วค่ะ กินอย่างเดียว เผ็ดโซตายคือเก่าอะค่ะ แซ่บค่ะ แตงกวาญี่ปุ่น กรอบอร่อยค่ะแซ่บ มากินค่ะ คะน้ากินดิบก็อร่อยค่ะ เว้าหลายบ่ได้จ้า คิดเว้าหลายเดี๋ยวลมเข้าท้อง กินลูกเดียว มาดิจ้าแซ่บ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  โอเคค่ะ วันนี้ก็ขอจบคลิปเพียงแค่นี้นะคะ ฝากกดติดตาม กดไลค์กดแชร์กด subscribe นะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องพอนแอนบี channel ด้วยนะคะ พบกันในคลิปหน้านะคะ มาเบิ่งกันว่าสิ นำเสนอเมนูอย่างมาให้พี่น้อง ได้เบิ่งนะคะ ได้ชมนะคะ กินไปน้ำเบาไปน้ำกะช่วงนี้ก็สิเว้าหน่อยนิดนึงเพราะไม่งั้นนะคะเดี๋ยวลงเขาทอง <laughs> ตอนนี้ขออนุญาต จบคลิปก่อนนะคะ พบกันในคลิปใหม่ค่ะ คลิปนี้สวัสดีค่ะ